พื้นที่นะฝนตกนะพอฝนตกก็อยากกินอะไรร้อนๆหนึ่งในนั้นก็คือน้ำเต้าหู้
เออ ใช่ โอ้โฮ
ฮะแต่อยากกินน้ำเต้าหู้ที่อร่อยเนี่ยมันหายากน้องเอ๋ย
หายากนะเดี๋ยวเนี้ย
แต่ว่ามีหาง่ายละแต่อยู่ทางภาคใต้ฮะน้ำเต้าหู้เจ้านี้ต้องแจกบัตรคิวด้วยรสชาติจะอร่อยขนาดไหนบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยฮะ
อะ
ดูนี่เห็นไหมฮะนี่คนนั่งรอคิวนะ
โอ้โฮ คนรอตั้งแต่หัววันแบบนี้เลยเหรอ?
ฮะ โอ้โหดูซิดูดิเนี่ยเอาเก้าอี้มาต่อคิวกันแบบนี้นะครับนี่คือร้านน้ำเต้าหู้นะฮะริมถนนพัทลุงฮะในเขตเทศบาลนครสงขลานะครับจังหวัดสงขลานะครับเปิดขายมาแค่สามปีฮะแต่ด้วยรสชาติความอร่อยครับทำให้มีลูกค้าเนี่ยแวะเวียนมาอุดหนุนนะแน่นร้านตลอดทั้งวันนะ
ค่ะ
จนคิวนี่ยาวเหยียดแบบนี้นะฮะ
เออ
แต่ลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกแซงคิวนะ
อานั่นไง กำลังถามอยู่
ก็ไม่เป็นไรฮะที่นี่มีการแจกบัตรคิวฮะใช้เครื่องฮะกดรับบัตรคิว
โอ้ เหมือน เหมือนไปธนาคารอะเออ
ธนาคาร ใช่ไหม แต่นี่คือร้านน้ำเต้าหู้นะฮะมีเครื่องกดบัตรคิวมาถึงปุ๊บกดก่อนจะเดินไปเมาส์มอยกับเพื่อนข้างบ้านกับลูกค้าคนไหน
อา เดี๋ยวค่อยมารอก็ได
อ่ะถ้าถึง้ คิวแล้วเขาประกาศเรียกก็มารับน้ำเต้าหู้นะฮะอ่ะหมายเลขยี่สิบห้าค่ะถึงเวลาแล้วนะคะน้ำเต้าหู้ที่สั่งได้แล้วฮะมาได้เลยนะฮะ
เออแบบนี้ก็ดีนะไม่แซงคิวกัน
ซึ่งทางร้านนะมีเมนูน้ำเต้าหู้นะฮะและอื่นๆให้เลือกนะฮะหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็น
โอ้โฮดูเครื่องสิ
อ่ะบัวลอยน้ำขิงก็มีนะฮะบัวลอยน้ำเต้าหู้เต้าทึงเย็นเต้าหวยเย็นทรงเครื่องและเต้าหวยสูตรต้นตำรับนะฮะราคาขายก็ ยี่สิบห้า บาทถึง สี่สิบ บาทนะครับเราก็เลยไปสอบถามฮะคุณนพรัตน์ฮะบุญช่วยฮะเป็นเจ้าของร้านบอกแบบนี้นะ
ครับอ่าเริ่มเริ่มออกมาขายให้เร็วขึ้นนะครับ
ตอนนี้ฮะจังหวัดสงขลาก็มีการล็อกดาวน์ครับเลยต้องปรับเปลี่ยนเวลาการขายให้เร็วขึ้นนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เปิดตั้งแต่เนี้ยบ่ายสามโมงครึ่งไปถึงหนึ่งทุ่มนะฮะแต่ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาในช่วงประมาณสักสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับถ้าใครไม่อยากรอนานฮะแนะนำให้มาก่อนนะฮะแต่มาถึงก็ต้องกดบัตรคิวนะ
อืม ค่ะ อ้อ กดบัตรคิวได้ไม่แซงคิวกัน
แต่ส่วนใหญ่คนคนเยอะอยู่แล้วนะฮะสนใจฮะไปอุดหนุนไปชิมน้ำเต้าหู้ร้านนี้ได้นะครับร้านน้ำเต้าหู้ริมถนนหน้าบ้านเลขที่สี่สิบสามครับในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลาจังหวัดสงขลานะครับ
น้ำเต้าหู้นะต้องกินตอนเย็น ๆ นะ ตอนเด็ก ๆเอ๊ย
ฮะ
กินทุกเย็นเลย เออ
<laughs>
แล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยนะคะ อะใครอยู่ใกล้
ครับ
ๆ ไปชิมกันได้ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ